สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีพิธียกเสานะคะ เพื่อ ทำบ้านใหม่นะคะ ของหลานสาวนะคะคุณผู้ชม เป็นประเพณีของอีสานนะคะค่ะ นี่ก็ทำอาหารนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ทำอาหาร แล้วก็ ค่ะมาชม แผนผังของบ้านนะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่จะสร้างบ้านนะคะ ก็ทำการขุดนะคะ ขุดแล้วก็นะคะผู้เฒ่าผู้แก่กำลังเตรียมตัวนะคะ ที่จะ ทำตามพิธีนะคะ ก็มีไทรนะคะ มีไทร ต้นอ้อยเนี่ยนะคะ อันนี้ต้นกล้วย อันนี้อะไรคะยาย อันนี้เรียกว่าอะไรคะ อักอ๋ออักนะคะอักอ๋อค่ะอัก ค่ะอ๋ออักแล้วก็ไทรเนาะ อ๋อเสาขวน ตรงนี้เหรอคะ เสาขวนอืม เทปูนแล้วเนาะ ขุดลงไปพอประมาณเนาะแล้วก็เทปูน นะคะแล้วก็ เสานู่นเป็นเป็นเสาปูน หนึ่งสองสามสี่ มีกี่เสาคะเนี่ย
ยี่สิบ
ยี่สิบใช่ไหม
ใช่
กี่ห้องนอนยี่สิบอ่ะ
เอ่อ
ได้เท่าไหร่
มันก็เขาไม่รู้ว่าจะเขาจะทำแบบเป็นห้องนอนหรือจะทำเป็นขายของหรืออะไร
อ๋อเป็นร้านเนาะ
อ่าเป็นร้านเป็น
เป็นร้านมันก็เลยแบบจะเป็นโล่งๆเนาะ
เขาจะเอารถอะไรเขาเข้าจอดเข้า
ตรงนี้เป็นหัวมุมพอดีขายของได้แบบ
อ่า
รวยเลย ใครผ่านไปผ่านมาก็เห็นเนาะ ทำเลดี ขายน้ำมันนี่ขายดีเลยแหละเนี่ยขายน้ำมัน
จะขายอุปกรณ์ ของอ่า
อุปกรณ์ก่อสร้าง
ขายอ่าก่อสร้าง
เออ โอเค โอเคเดี๋ยวไปดู จะทำร้านนะคะทั้งร้านที่พักอาศัยนะคะเป็นหัวมุม โอเค อันนี้ช่างนะคะช่างที่ทำบ้านนะคะ
เขาคือว่าท่านเอาปูนเอาย่อใส่ไว้
โอเคเดี๋ยว
คือบ้านใส่ไว้
อันนั้นคือข้างบ้าน โอเคเดี๋ยวรอ พิธีกรรมต่อไปค่ะ เดี๋ยวไปดูซิว่า ยายทำอาหารอะไรบ้าง นะคะ อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่อาหารกิน อันนี้ทำทำใส่
อันนี้ตำข่า
ตำข่าใส่
เมียง
ตำใส่ อ๋อ ใส่นั่นใช่ไหมนึกว่าตำกินเอง <laughs>
กินก็ได้
เอากินก็ได้ค่ะ
ได้อยู่ เออ
ได้ตำกินก็ได้อยู่อยากบ่
อ๋อตำข่าแล้วก็ห่อเอาใช้ใบมะยมใช่ไหมคะ
จ้า
อืม
ใส่ใบมะยม
อยากบ่อยากกระตำเนี่ย
ใส่มะยม
<laughs>
อยากกระตำให้
กินมันอร่อยนะเนี่ย
มันอร่อยนะเนี่ยใช่
อร่อยนะ
มันอร่อยมากเลยนะ
<laughs>
บ้านฝรั่งนี้บ่จัง
ตำใส่อะไรบ้างยาย
บ้านฝรั่ง
ใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้าเหมือนตำส้มตำใช่ไหม
จ้า
ใส่บักชม
ใส่ปลาร้าใส่มะขามเปียก
อืมนี่ใบมะยมนะห่อ
หมดแล้วเอิ้นเรียกส้มตำ
บ่ไปตำให้
ค่ะค่ะ
ตำให้ชิม
ค่ะชิมชิมชิมค่ะ ไม่ได้กินตั้งนานแล้ว
เอาชิมเลย ชิมเลย
อ๋อชิมได้เลยเหรอ
ชิมได้เลย
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะจริงเหรอคะ
อืม จ้ะ
ชิมก่อน
อร่อยมากแม่
อืมแซ่บ
เออ
หอมปลาแดก
ปลาแดก
อืม
ปลาแดกปลาแดก ปลา มินนี่
อื ม ตำข่าแล้วก็ห่อใบ
แปดเก้าเท่านั้นเอาเก้าเท่านั้น
มะยม แล้วก็เสียบ
เขาเก้าไปยังได้หกนึงอ๋อ
เนาะ
นี่ตะเบาเตะ กูห่อก็ได้
อันละเก้าสองอันเท่านั้นละ
แล้วโคกว่างเหรอ
ม้วนใส่ผักกันน่ะ
โจ๊กหน่อยป้าใจ
อันนี้อาหารเลี้ยง
อาหาร
เลี้ยงเจ้าหน้าที่เหรอคะ
นี่ค่ะดูไหม
เลี้ยง
อืมมีป่นปลาคะ
คุณนาย คุณนายดูไหมหวาน
ป่นปลา
กินนะคะดูแป๊บนึง
เออ
อันนี้ผักแกงขม
ผักแกนขมมีลวกผัก
จ้า
ผักกระเดา
แม่ม้วนในนี้แขวโอ้ยอย่างนี้
ค่ะ พอดีตามีคนมาทาสี เขากำลังคุยกันอยู่
โอ
ตาก็เลยยังมาไม่ได้
้
เขามาทาสีกับตาหมออยู่คุยกันอยู่
โอ้ จ้า
อันนี้หวานก็คือ
หวานมัน
เผือกเนาะ
จ้า
อืม
เสร็จแล้วเอาไปให้ผู้นั้น เอามาพี่หกแล้วเจ็ดอันนี้
ชิมหน่อยหนึ่งอัน
ชิมเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ ตำเมี่ยง
อืมอร่อยด้วย
อืม ฮะ
เตรียมน้ำมา
ห่วยกูสิหู้ติ น้ำห้อนน้ำ มันขี่รถไปใส่บุ มันชวนลูกอยู่ลูกมันมาไป เอาลูกมันมาไปเตะ อยู่ใส่ล่ะ อันเดน้ำแม่มันเด ยาย พี่ปุ่นยังไม่มาเลย
ค่ะ เดี๋ยวรอชมขั้นตอนต่อไปนะคะ
พอแล้ว